กว่า
ยังไง
ตลอดเวลาการประมาณสิบห้านาทีนี้
อืม
เราจะเป็น มหาสมุทรและคุณบังหลัก ดอนพูดเล่นน่าจะไม่ไหวแต่อย่างน้อยสักห้านาทีอะ
อ่ะสักห้า
แต่ผมจะเป็นไอ้หมุดให้เอง
เออ
อ่า แรกตายเลย
แรงใต้สักนิดอ่ะคุยกับมันเป็นภาษาใต้
แรกแรกเลยฟังรู้เรื่องไม่หรอ
รู้เรื่อง
แต่บ้าน
แซ่บ
ต้องต้อง <laughs> ดีไงเหนื่อยเลยต้องหลัก แต่บ้านนี่
แซ่บมาก
ต้องนึกถึงนี่แกงส้ม
อันนี้แปลว่าอะไร
แกงส้มแกงส้ม
อ๋อแกงส้มแกงส้ม
แกงส้มนี่ ลอยนักเลย โอ้ยเหนื่อยทุกคนผมนึกผมนึกประมวลผลเยอะมาก อ่ะ ห้านาทีเลยเหรอห้านาที
ครับ ขอสักห้านาที
แอบยากไป
ผมสีนี้แหละครับ อ๋ออยากย้อมตาม
อ่า
อันนี้สีแรกมันคือสีบรอนซ์ครับทุกคนแล้วพอไปย้อมใหม่อีกทีหนึ่งผมขอเป็นบอกเขาเป็นสี
ครับผม
สีอะไรนะแค่จิ้มเฉยๆ ash brown เป็นสีน้ำตาลออกหม่นครับแล้วอันนี้เหมือนพอสาดมาแล้วมันก็เลยแบบสว่างขึ้น ash brown
หล่อนะเนี่ย
ครับ เออผมจริงๆออกมาจาก อเมริกาอเมริกา
Yeah.
Yeah.
You can you can
L L L A. Where you from? I'm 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 come from สมุทรสาคร
Why why you can't speak Thai?
Oh, I I I cannot speak Thai นะ
Yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Okay.
How how about you? Where you from?
Oh, uh, you from สมุทรสงคราม
Oh,
แค่ๆครับแค่ๆกัน
same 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 country.
Yeah, yeah. It near me, near me, yeah.
Oh, near, so near เนาะ
เรื่องบังเอิญนะจริงๆผมคนสมุทรสงครามเขาคนสมุทรสาครไง
อยู่ใกล้ๆกัน
เพราะว่าพรหมลิขิตบันดาลชักพาไง
โอเค
เอาอีกเหรอ
เออ
ยังไม่พอใช่ไหม เพราะเรา อ่ะนึกไม่ออกดังเลยทีนี้ อ่า
เจอตุ๊กแกกี่ตัว ผมขอแก้ข่าวนี้ก่อนทุกคน
อ่ายังไงจ๊ะ
ใครที่เห็นใน story ในในโซเชียลว่าแบบทำไมในขณะที่สองสาวกับหนึ่งหนุ่มเจอตุ๊กแกกันสามสี่ตัวผมหายไปไหน ทุกคนผมไม่ได้หลับ ผมไม่ได้หลับครับผมแค่ทำงานอยู่
ใช่ใช่คือเขาถ่ายสุดท้ายอยู่แล้วอ่ะผมอ่ะผมก็นั่งอ่านบทของวันต่อไปอยู่ได้ยินเสียงกรี๊ดมาแบบ
ใช่ อ่ะมันยังไงเสียงเสียงไงนะ เบาเบาไปเบาไป
ผมไปเกรงใจหน้าเขา
แล้วยังไงต่อแล้วยังไง
คือพอพอได้ยินปุ๊บแบบเราอ่ะนึกว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่าเรื่องมันจะร้ายแรงกว่านั้น
อ่า
ซึ่งเราอ่ะอยู่ห้องไม่ไกลก็เลยรีบวิ่งปุ๊บไปสิ่งที่เห็นคือตุ๊กแกเกาะอยู่หน้าฝาประตู
คือ
สองตัวมันมีสองตัวหน้าฝาประตูหน้าห้องหน้าห้องพักของเขาสองคน
อ่ะ
แล้วในห้องน้ำเขาอ่ะคือห้องน้ำมันเป็น open โรงแรมเป็นห้องน้ำ open พอเดินอ้อมไปอ่ะมีอีกสองตัวเกาะอยู่ในห้องน้ำ
อือหือ อยู่ในห้องน้ำซึ่งต้องอาบน้ำแล้วนะ
ทั้งหมดสี่ตัวตุ๊กแก
ฮ
ก็เอานางสาบไล่ไล่
เก่งมากเลยนะ You so good อ่ะ You so good very good
ถ้า ถ้าห้องคุณมีอ่ะ ผมก็ไปไล่ให้ได้ หรือถ้าไล่ไม่ไป มานอนผมก็ได้
ถ้าเราไม่ไป เดี๋ยวไปเอง
นี่ไงมานอนผมไงห้องผมว่าแอร์เตียงนุ่มมากแอร์เย็นเย็น
ฮะ ห้องพี่ก็แอร์เย็นเหมือนกัน
แต่มีตุ๊กแกนะ
ฮะ
แต่มีตุ๊กแก
ไม่เป็นไรพี่ว่าพี่เดี๋ยวลองนอนกับตุ๊กแกดูได้
ใช่สิ
โอ้
ผมตุ๊กแกคุณเรื่องตุ๊กแกเลยอ่ะ
โอ้ กลับมากลับมากลับมา ก็จะไปน่ารักกว่าตุ๊กแกได้ยังไงกัน เอาใหม่เอาใหม่ ยังไงฟอร์ดก็น่ารักกว่าตุ๊กแกอยู่แล้ว
อ่า แกถูกถูก เมื่อกี้มือประมวลผลไม่ทัน ฮะ ไม่เป็นไร เขาแบบแค่เรียกฟอดเราวิ่งต่อให้เราหลับไปแล้วอ่ะเราก็ฮึบแล้วลุกไปได้เลย
พี่ไม่เห็นภาพลองหลับให้พี่ดูหน่อย สมมติสมมติ
ถ้าสมมติเป็นเป็นเป็นละครนี่คือเตียงนะ
อ่านี่คือละครสมมติ ที่เราจะเจอตุ๊กแก
พี่พี อันนี้คืออุ้มหนีเลย
ไม่ไล่ตุ๊กแกให้หรอ
อุ้ยเอามานอนด้วยง่ายกว่า แต่แต่ด้วยความเป็นป่าทุกคนคือคือเกาะกูดธรรมชาติเขาอุดมสมบูรณ์ยังอุดมสมบูรณ์อยู่
อ่าใช่
แล้วป่ามันมันมันอยู่ด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นป่าสัตว์ป่าก็เลยเยอะนิดนึง
อืม
ไม่น่าเล่นเยอะเลยเหนื่อย เอาพูดกันพูดกัน
อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนเหนื่อย
เก้าอี้เก้าอี้ไหม เก้าอี้ก็ดีครับขอนั่งพิงสักนิดนึง
อ่า
ฮะ อุ้ยเอาเอาลืมการออกกองไปไม่มีการออกกองนะครับทุกคน
มันไม่เคยมีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หินยังต้องเป็นหินอยู่
คุณเคยเห็นมันอยู่เหรอ หืมมันไม่เคยมีแต่แรกผมคิดย่ำมันทิ้งไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ทำอะไร
จะหยิบการ์ดไง การ์ดมันจะขยับทิ้งไปแล้ว
นั่นแหละแม่ออกไปเนี่ยออกกองมันเหนื่อยทุกคนยิ่งอยู่บนเกาะแบบยี่ ยี่สิบ
ยี่สิบวัน
เราไปตั้งแต่วันที่เก้าไปวันที่แปดวันที่เก้าแล้วกลับทียี่สิบแปด
เก้า สองแปด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีเก้ามีสองมีแปด
มันได้อยู่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยิบจดก่อนเดี๋ยวลืม พิมพ์พิมพ์ไว้ด้วยเดี๋ยวลืม อุ้ยน่าสนใจคุณนี่เป็นคนหัวไวประมวลผลไว
อ่ะ ใช่ ประมวลผลไว
เก่งคณิตศาสตร์
อ่ะ
สุดยอดเป็นนักประมวลผล
พี่อ่ะไม่ค่อยชอบอันนี้เท่าไหร่
แต่ผมชอบคุณนี่ป่ะ
ผมเล่น
ผมตามคุณทัน
ไม่ให้เล่นเลย
ผมน้ำตาไปกัน ไม่ชอบคณิตศาสตร์แต่ผมชอบคุณไม่ต้องการมาอยู่ ตกโลมาแต่นี้ไปถูกไหมบ้านเขา
ถึงพี่อ่ะจะไม่ใช่ค้อนที่เอาไว้ทุบอ่ะแต่พี่อ่ะก็ส่งจุ๊บๆให้ฟอร์ดได้ ฮะ
แล้วบอกว่า
อ้าวหินหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ แล้วบอกว่าเป็นหินเป็นหิน
ยังเป็นหินอยู่
นี่ถามมาตลอดพี่พีคิดถึงน้องหรือเปล่า ใช่ไหม
คิดถึงคิดถึงทุกคน โอ้
ได้ได้คือหลังปิดกล้องมาเจอหลังปิดกล้องมาเราปิดกล้องกันยี่สิบแปดเนาะ
อาใช่ไปกล้องยี่แปด
แทบไม่ได้เจอกันเลยทุกคนเดือนกว่าๆเกือบเดือน มันก็มีความแบบ ไม่เจอได้จากคนเจอทุกวันตื่นเช้าผมก็เจอก่อนนอนก็ได้เจอ พี่ยังอยู่พี่ยัง มันเล่นเยอะไปเนาะวันนี้เหนื่อยแล้วอ่ะ เอาพูดพูดบ้างพูดบ้าง
ฮะพูดว่า
ช่วยพูดอยู่เหนื่อยมาก อะไรอยู่ยืนเฉยๆก็หล่อแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกหล่อ
อ่า เออ
แค่ยืนเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยืนอย่างเงี้ยโอ้โหยืนได้ทั้งวันอ่ะ ปะโท ปะกล้องด้วย นี่มันพี่ทอชัดๆนี่ แต่พี่ทอมีคนคุมป่ะทุกคน
อะไรนะครับ
อยากเล่นกับระบบ
เอ้าลืมไปแล้วหินหายไปไหนแล้วเนี่ย
บอกแล้ว
ตามหาหินไม่เจอ
นี่คือผมเป็นเรียนวิศวะค่อนข้างถนัดกับการแฮกระบบนิดนึง ผมจบวิศวะมาแฮกระบบเก่งมาก อุ้ยสิ่งนั้นคืออะไร
สิ่งนั้นคืออะไร
ว้าว oh my god amazing อ่า เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อ่า อ่าคราวนี้ขอ test ก่อน คือคือพูดตัวว่าไม่อยากโยนเลยแต่แบบคือไว้แต่มันแจกไม่ถึงข้างหลังอ่ะผมผมขอโทษก่อนเลยนะขอโทษก่อนทุกคนนะถ้า
โทษนะครับขออนุญาตแล้วนะครับ
ถ้าถ้าต้องโยนขอโทษทุกคน test แล้วว่า ไม่ไม่เจ็บขนาดนั้นแต่ว่า ได้อยู่แล้วอันนี้คือ
ทุกคนน่ารักมาก
คือคือมันจะค้ากันไปครับอันนึงเป็นพี่พีคเขียนเนาะ
อ่ะพี่ถ้างั้นฟอร์ดอ่านของพี่เดี๋ยวพี่อ่านของฟอร์ด
อ่ะ อ่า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 นก่อน
อ่ะให้พี่อ่านก่อนใช่ไหม
โอ้
อ๋อโอเคพี่ก็รออยู่เหมือนกัน โอ้โอเค
ขอบคุณพี่ฟอร์ก่อน
พี่ฟอร์ดและเบบี้พีทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมเสมอมา ตั้งแต่ Love in the Air จบไป ก็ปีกว่าแล้วนะขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้กับผมและพี่พีทเสมอนะครับซีรีส์เรื่องใหม่ มาแล้ว ผมขอฝากมหาสมุทรใน มหาสมุทรในต้องผมขอฝากมหาสมุทรในต้องรักมหาสมุทร Love Sea ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจกันมากให้ ให้ผลให้ผมให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาดีที่สุดไปเลยดูตัวอย่างแล้วเป็นไงบ้างครับบอกกันได้นะรักทุกคนนะครับ Love you all จุ๊บจุ๊บ อ่า
อ่ะผมขอใบอื่นที่ใหญ่กว่านี้นะครับผมมองไม่เห็นเลย เอาพี่พีดูพี่พี อ่าแต่ไหนก็มีละตอนนี้มา การผจญภัย การผจญภัยครั้งใหม่ของผมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับ รอบนี้เรือกัปตันพีทเราได้ออกทะเลของจริงแล้วแหละครับ หวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์เรื่องใหม่ของพวกเรา หวังว่าต้องรักมหาสมุทรจะมอบความสุข เสียงหัวเราะรอยยิ้ม น้ำตากับทุกคนได้นะครับ ขอบคุณลูกเรือทุกคน ที่ยังแล่นเรือลำนี้ให้กับผมโอ้จังเลยพี่ ขอบคุณที่ยังคอย support ผมอยู่เสมอนะครับพี่เอง
เราทำงาน
ดูผมเป็นเด็กการละครเลยเนาะ
เอามาเราเริ่มแจกดีกว่าครับ
อ่ะงั้นขออนุญาตโยนนะครับทุกคนเนาะขออนุญาตโยนนะครับ
ขออนุญาตส่งแบบทางไกลนะครับ
มันอาจจะโยนแล้วไปถึงไหนบ้างไม่รู้แต่ขออนุญาตโยนนะ
ขอไม่บอก ไกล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  เอามาอยู่ข้างหน้าข้างหน้า ขออนุญาตนะครับ
อารู้นะครับโอ้ยผมผมเกรงใจทุกคนมากเลยอ่ะ
เกรงใจมากครับ
โยนเดี๋ยวข้างหลังนะหนึ่ง
อ่ะระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยวพอเสร็จสิ้นกิจกรรมตรงนี้แล้วนะครับเรามีขนมปังกับเครื่องดื่มหวานๆแจกให้
โอเค
อยู่บริเวณจุดลงทะเบียนทางด้านนู้นนะครับจบตรงนี้ก็อย่าลืมแวะไป
ข้างหลังอ่ะข้างหลังข้างหลังทุกคนข้างหลัง
หมดแล้วแจกเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคขอบคุณครับคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจ๊ะ ขอโทษทุกคนด้วย
ขอโทษอีกรอบนะทุกคนขอโทษนะครับขอโทษด้วยขอโทษด้วยแต่อยากอยากให้เก็บลูกผมเอาเอาข้างก่อนได้เลยครับไม่เป็นไร อ่ะมันไม่มีลูกอมแล้วลูกอมเหมือนเดิม นี่อ่ะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โยนด้วยโอ้ยได้สิมาหนึ่ง โอเคมา น่าจะหมดเวลาแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เนาะ ใช่ครับ
เป็นวันที่พวกเรารอคอยมากๆตลอดระยะเวลาที่เราถ่ายซีรีส์เรื่องนี้มาเรา เราตั้งใจกันมากๆเราเราอยากทำให้มันดีที่สุดอยากให้ทุกคนในฐานะ Baby Feet ได้ภูมิใจในเราสองคนเนาะ
ใช่
เราเราเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำแล้วก็ไม่ว่าจะอะไรในเรื่องเนี่ยเราเราสองคนสู้มากทั้งผมและพีทบอกว่าทีมขออะไรพวกเราแบบได้พี่ผมรอให้ก่อนทั้งหมด
ใช่ เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ อยากบอกว่า มันเป็นซีรีส์เรื่องที่สองแล้วก็เป็นโอกาสที่ ทุกคนให้พวกเรามาด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ๆแฟนคลับไม่มี Baby Feet ทุกคน ผลงานชิ้นนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ เราอาจจะไม่ได้เป็นต้องรักกับมหาสมุทรให้ทุกคนได้ดูกันหลังจากนี้ครับก็อยากบอกว่า เวลาที่ทุกคนทักมาบอกเมื่อไหร่ซีรีส์จะ on เมื่อไหร่ซีรีส์จะ on จริงๆพวกเราอ่ะอยากดูเหมือนกัน
ใช่
แต่ก็อยากให้ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมามันดีที่สุดเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวแล้วครับ ที่ทุกคนจะได้ดูก็ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มาหาพวกเราใช้คำว่าเสมอเลย
ครับผม
ไม่ว่าคนบางคนจะอยู่บ้านไกลบางคน่เดินทางมาไกลมากบางคนแค่แบบแค่มาหากัน
ใช
โดยที่แบบไม่ต้องมีของขวัญอะไรเลยครับ เพราะว่าทุกคนคือของขวัญของพวกผมอยู่แล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ใช่
ที่มาหากันวันนี้แล้วก็คอย support กันอยู่เสมอเสมอเลย
ครับผมแล้วก็วันนี้น่าจะร้อนกันบ้าง ข้าวยังไม่ได้ทานบ้างทุกคนทุกคนคงเหนื่อยกันมากครับวันนี้ขอให้ทุกคนกลับบ้านพักผ่อนนะครับเป็นห่วงทุกคนมากๆดูแลตัวเองด้วยกินน้ำเยอะๆทานยานะครับเผื่อใครจะไม่สบายวันนี้อาจจะอากาศร้อนไปนิดนึง ดูแลตัวเองนะครับพวกเราสองคนรักทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจริงๆ
Love you all so much ครับ Please take care of yourself นะครับ Thank you very much
Yeah. โอเคครับมา
ขอบคุณครับ
เรามาถ่ายรูปด้วยกันอีกสักนิดไหม เนาะ ขอขอถ่ายรูปด้วยกันสักรอบนะครับ รบกวนหน่อยครับมาสักครู่ครับ
โอเค
ครับผม อ่ะขอรูปก่อนนะทุกคน
อยากให้เปิดป้ายไฟ
ไฟไฟไฟเปิดได้ไหมครับข้างหลัง
ป้ายไฟเปิดได้
ไม่ได้ไม่ได้
อ่าเปิดไม่ได้
อ่า
อ่าได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอเนาะวิดีโอมา อ่ะงั้นเดี๋ยวพูดต้องรักมหาสมุทรพร้อมกันนะครับ ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series โอเคไหม
โอเควิดีโอวิดีโอ
โอเค มา ถือห่วงยางได้สิขอโทษนะครับขอห่วงยางนิดนึงกลัวจมน้ำ ขอกลับบ้านได้ป่ะเนี่ยอันเนี้ย อุ้ยมีสองอันเรากลับบ้านได้คนละอันเลยนะเนี่ย มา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 ทุกคนพร้อมไหมครับ สามสอง สามสองหนึ่ง
โอเคสามสองหนึ่ง ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series
ได้
อีก take หนึ่ง
อ่าสักอีกสักทีครับทุกคน
หนึ่ง take
อ่า
อ่าโอเค
ไม่กระชับไม่กระชับเอาใหม่มา
ขอแบบกระชับ energy โอเค โอเค
สามสองหนึ่งหนึ่ง
ต้องรักมหาสมุทร
สุดยอดมากๆครับ
ยอดมากครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันต่อ
อ่าทุกคนพร้อมนะครับ สามสอง
อีกทีนะครับ
อ่า สามสอง ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับทานของอร่อยๆแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ทีมงาน staff staff รับครับ Can help โอเค bye bye thank you bye.